เราอยู่ในเซ็นทรัลนั่นเองเย้
หนูแกสบี้พี่ฟาเรียพี่ฟิน
ห้องจริงห้องปลอมอ่ะ
จริงเหรอ ลู
น่ารักอะเบล
จุกรู อ้าวไม่ใช่นกนู้นแล้วกัน
มันว่า ตอนนี้นะคะอยู่ช่องฟินฟาร์แฟมิลี่นั่นเองค่ะ วันนี้พี่ปินจะพาทุกคนมาชมสัตว์กันนั่นเองเย้ วันนี้พี่ปินกับน้องฟาเรียนะคะ อยู่ในงานอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่แน่ๆที่เรารู้ก็คือ เราอยู่ในเซ็นทรัลนั่นเองเย้
วันนี้พี่ฟินเขาพามาดูอะไรพี่ฟินนี่
กระต่ายเต่า
เนี่ยอะไรพี่อ๋อระวังนะเขาบอกว่า
ห้ามแต่เพราะว่ามันจะกัด
บ้อนปัก อ๋อใช่น้องเขาบอกระวังสัตว์กัดนะห้ามจัด โอ้ตอนนี้มาดูอะไรนี่พี่ฟาเรีย ไม่ใช่หนูแกสบี้พี่ฟาเรียพี่ฟิน รู้จักไหมหนูแกสบี้ โอ้ยมันสวยมากเลยนะ โอ้ ดูตามันสิทุกคนตามันแดงมากเลยมันตกใจตกใจ ไม่มันร้องมีเสียงด้วยพี่ฟาเดียมีเสียงร้องด้วย เฮ้ยเฮ้ยดูวิ่งดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้พี่ฟาเดีย
มี 20 บาทเองทำอะไรกันอ่ะ
ป้อนผักกระต่าย20 บาทลูก โอ้ยนี่ตอนนี้ ตายก็ตายนะครับทุกคน
แล้วก็อันนี้
ดูหูมันสิพี่ฟาเดีย
หมูทุกคนหมู
ค่ะ โอ้ยพี่ฟาเดียไปดูอะไรเนาะ โอ้ใหญ่มากเลย
สุดใหญ่อ่ะ ห้องจริงห้องปลอมอ่ะ
ลูก ดูหน้ามันสิพี่ฟาเดียน่ากลัวมากเลย ไอตัวนี้เป็นนักล่าด้วยใช่ไหมเด็ก อันนี้เขาเรียกนกอะไรนี่ นกเขาอินทรีดูเรเซียอ๋อนี่เนาะตัวใหญ่มากเลยเนาะ พี่ฟาเดียดูเล็บมันสิพี่ฟาเดีย โอ้ ไอ้ตามันง่วงมากเลยนะเนี่ยดูตามันง่วงนอนมากเลยเฮ้ยหันมาดูนี่หน่อยสิ โอ้ง่วงนอนมากเลย เอ้าไอ้นั่นนกจริงเหรอ เอ้าป้าป้าเดินผ่านมานึกว่าเป็นของปลอมลูกเมื่อกี้ นึกว่าเป็นตุ๊กตา เฮ้ยรู้ดูตามันสิลูก นี่เขาเรียกนกอะไรนกเขาไว้เฟส โอ้ยดูหน้ามันสิ
น่ารักอะเบล
จุกรู อ้าวไม่ใช่นกนู้นแล้วกัน
มันว่า
อ๋อดูมันดูดูมันดูดูมันมองกล้องดูมันมองกล้อง
น่ารักอ่ะ
มันมีเสียงร้องด้วยมีเสียงร้องด้วย
เป็นผี
มันร้องแบบนั้นเหรอ มันนกเขาเหรอ ครูมันร้องครูครูลงครูครูลง มันสวยมากเลยนะตัวนี้มันสวยมากเลยนะโอ้โหดูก็มองหน้าดูก็มองกล้องดูก็มองคุณครู <laughs> ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม นึกว่านกปลอมนะตัวจริงทุกคนนี่เป็นนกของจริงเลยนะทุกคนเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้มองหน้ามองกล้องแล้ว <laughs> ตัวนั้นดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่หันหน้ามา
ตอนนี้นะคะเราก็มาป้อนอาหารน้องกระต่ายแก้ว
ก็คือต้องบอกว่าพี่ฟินกับพี่ฟาเรียก็คิดถึงน้องฟิวฟูจิเนาะ ตอนนี้พี่ฟินกับพี่ฟาเรียก็มาป้อนอาหารน้องกระต่ายกันป้อนเลยเรียกมันมาเรียกมันมา ปัง
ไม่ได้
เรียก ดูว่ามันจะกินไหมดูมันจะกินไหม โอ้มันกินแล้วลูก
ของหนูมันกินแล้วค่ะแม่
โอ้โหนู่นกำลังกินอยู่เลยกำลังกินอยู่เลย
นี่
พี่ฟาเรียไปป้อนตัวนู้นบ้างพี่ฟาเรียไปป้อนตัวนู้นบ้าง ฟาเรียกำลังจะไปป้อนอาหารนะครับกำลังกระต่ายกำลังก้มหน้าอยู่เลยไอ้ระวังนะพี่ฟาเรีย เดี๋ยวเราไปดูหนูแคสปี้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ฟาเรียจะเอาอาหารให้หนูแคสปี้นะ
ไม่ได้
ได้หมด ไอ้นี่ก็ได้
ลูก
มันกินผักลูกมันกินผักให้มันเลยให้ผักมันเลยให้ผักมันเลย
ได้เหรอ
ได้ค่ะ ได้หมด
ไอ้โอ้กินโอ้โหร้ายมากเลยโอ้โห กระโดดตะครุบเลยให้เลยลูกอย่ากลัวเลยพี่ฟาเรียอย่ากลัวเลย
มาแล้ว
ให้มันก็นอนยืนให้มัน
โอ้ดูนะครับทุกคนโอ้โหมันโหดร้ายมากเลยทุกคน มันหิวดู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 
หรือกลัวนะเนี่ย
อย่ากลัวอย่ากลัวลูกให้ไปเลยเดี๋ยวมันกำลังกินอยู่ลูก โอ้
โอ้ย
โอ้โห ไอตัวละอันพี่ฟาเดียเร็วหน่อยพี่ฟาเดียเร็วหน่อยน้องหิวน้องหิว น้องหิววันนี้ไม่มีคนให้อาหารน้องเลยวันนี้
ทุกคนดูกินโอ้โหกำลังกินตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตอนนี้พี่ไปให้เลยเอาดูกินดูกินดูกินเอากำลังกินอะไรเลยกำลังกินอะไรเลยโอ้โหดูกินกินโอ้มาบ้านตัวไหนตัวไหน เอาตัวสีแดงเอากันเลยงับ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 เลย โอ้หมดแล้วกิน อีกอันอยู่ไหนอ่ะหมดแล้วเหรอ อ้าวดูมันขึ้นมาแล้วที่ป๊าดูมันขึ้นมาแล้วมีน้องไปให้เลยน้องไปเดียพี่ไปเดียให้เลยพี่ไปเดีย
โอ้นี่มีหมูแคะด้วยพี่ฟาเรีย ดู อันนี้หมูแคะนะพี่ฟาเรียเนาะดูมันยืนอยู่นะ โอ้ยเต็มเลย
แต่ว่าเราจะไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนพุทธเราเป็นคนอิสลาม
เดี๋ยว อ๋อเราจับหมูไม่ได้เนาะดูมันมาแล้วพี่ฟาเรียดู ไปเราไปดูอย่างอื่นด้วยนู่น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 อะไรนู่นพี่ฟาเรียนู่นนู่นตรงนู้น รู้ดูแต่พี่ฟาเรีย
คาบิบาร่า
ฮะ
คาบิบาร่า
รู้พี่ฟาเรียรู้จักด้วยเหรอ โอ้โห มันตัวใหญ่มากเลยนะ มีสองตัวพี่ฟาเรีย คาบิบาร่า ลุกขึ้นยืนหน่อยลุกขึ้นยืนหน่อยโอ้ยนอนขี้เกียจเดินซะแล้ว โอ้โหทุกคนป๊าป๊าอยากจะบอกว่าตรงนี้
นี่เราอยากได้กล่องสุ่ม
มีอะไรนี่คืออะไร
มีกล่องสุ่ม
มันตัวอะไรครับพี่ฟิน มันคืออะไรครับพี่ฟิน
กระต่ายที่มันบอกสีแล้วก็อันนี้มันสามารถดุกดิกตาได้
อ๋อแล้วนี่ข้างหลังนี่มันเป็นอะไรพี่ฟินนี่ข้างหลังนี่คาเฟ่อะไรครับพี่ฟิน โอ้ cat cafe เนาะโอ้โห ทุกคนดูแมวสิครับแต่ละตัวโอ้โหพี่ฟินใหญ่มากเลยตัวนั้นพี่ฟินดูนะ ดูนอนทุกคนนอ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 นทุกคน เดี๋ยวป๊าให้ดูเดี๋ยวป๊าให้ดูโอ้โหนู่นอยู่ข้างในนู่น แล้วดูตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ เราไปดูด้านนู้นดีกว่าพี่ฟินมาเราไปดูด้านนู้นดีกว่าโอ้โหพี่เรียพี่ฟิน แมวอะไรนี่ใหญ่มากเลยพี่ฟิน ข้าวครับข้าว โอ้โห คาเฟ่แมวนี่คนแมวใหญ่มากเลยป๊าป๊าขอบอกว่าแมวใหญ่มาก ดูพี่ฟินแต่ละตัวโอ้โห
ไม่ได้เท่เลยพี่ฟิน คนนั้นสงสัยคนนั้นสงสัย โอ้
ตรงไหนตรงนั้นตรงไหน โอ้แมวเยอะมากเลย เขาทำที่นอนไว้ให้ด้วยดูเป็นชั้นชั้นนะเป็นชั้นนอนชั้นนอนเนาะ พี่ฟินดูมีชั้นนอนให้แมวด้วยแล้วมีบ้านให้แมวด้วยดู
ป้าเล่ไม่ถูกเลยเขาเรียกว่าคอนโดแมว
อ๋อคอนโดแมวเหรอ ป๊าพูดผิดเหรอ
ใช่
โอ้แมวพี่ฟิน
แต่ลูกกลัวมันจะเป็นความจริงนี่ลูกกลัวนี่ลูกกลัว
นี่แมวราคาไม่แพงที่พี่ฟินตัวเมีย25,000พี่ฟินพันอะไรก็ไม่รู้
ฮะ25,000
ค่ะ
ไม่แพงนะ
โอ้โหดูมันนอนกอดกันเลยตัวเมีย25,000ตอนนี้เขาขายนะ โอ้พี่ฟินตรงนี้มีงูด้วยพี่ฟิน โอ้พี่ฟินดูมันเลื้อยด้วยพี่ฟิน เฮ้ย เอาทุกคนเจออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห พี่ฟาเรีย อีน่ากลัวพี่ฟาเรียนี่มันคืออีน่ากลัว เอ้ยน่ากลัวมากเลย
โอ้มันตัวใหญ่มากเลยนอนกับที่เลยนี่ของจริงที่พี่นี่ดูที่มันโอ้ ของจริงค่ะ ทุกคนดูงูดูงู งูหลามทองนะคะทุกคนเป็นงูหลามทองเป็นงูขนาดใหญ่ของในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยงูที่นำมาภายในงานเป็นงูเผือกซึ่งหาพบได้ยากในธรรมชาติงูทั้งสองสายพันธุ์นี้มีลักษณะใกล้เคียงกันแตกต่างกันที่ลวดลายโดยงูหลามหัวจะมีลายคล้ายลูกศรธนูส่วนงูเหลือมจะมีหัวเป็นขีดเส้นตรง
โอเคเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นงูหลามหรืองูเหลือมครับ ไอตัวนี้เป็นงูเหลือมกับงูหลามน้อง
น่าจะล้างค่ะ
อ๋อ
ตกใจแม่มามัน
อันนี้ไอ้นี่น่าจะเอาตัวเอายาละค่ะไม่เห็นที่แต่ตัวยังอยู่กันมันจะตกใจไหม
หรือบอกเลยอ่ะ
อ๋อไม่เห็นดีป่ะ ฮัลโหลนี่ที่อยู่ที่ตัวอยู่ด้วยตัวหนึ่งที่คออันนู้นก็ถือกันเพนี่ ไม่กลัวงูกันเลยเหรอพวกเรา
จับได้ไหม จับได้ไหมอะคะ
จับได้ไหมจับได้ไหมต้องจับดูลูกเฮ้ย เอาลองจับดูลองจับงูดู มันนิ่มลูกงูโอ้ย
นี่เราจะ
ขนมันนิ่มมากเลยนะหนังมันนิ่มมากเลยนะ
น่ารักอ่ะ
ไอตัวนี้เป็นงูเหลือมนะครับตามที่เขาบอกนะครับเพราะมันจะมีขีดที่หัว ตัวที่น้องนี่เป็นงูเหลือมงูหลามครับ เหลือมเหมือนกันใช่ไหม อ๋อนี่หลามเหรอ
หลามลายมันจะชัดกว่า
อ๋อ แต่ตัวนี้ไม่รู้ใช่ไหมครับ นี่ที่ยืนกันอยู่3คนนี่เราจะพูดว่านางพญางูขาวได้ไหมครับเนี่ย
เพราะว่านี้ลูกค้าหนูเป็นคนดูแล
อ๋อเลยครับอ๋ออันนี้นี่เขากล้าจับไม่กลัวเลยลูก รู้เก่งจังเลย ตัวเล็ก40ตัวใหญ่60นี่ก็คือเวลากี่นาทีอะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยพี่ฟินอยากจับไหม
มาดีกว่า
อ้าวพี่ฟินไม่กล้านะครับทุกคน น้องฟาเรียฟาเรีย โอ้ทุกคน หมีใหญ่มากเลยทุกคน นี่นะครับเราอยู่กันที่งานเซ็นทรัลหาดใหญ่เพทซาฟารีนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่งาน ท่านหาดใหญ่เพชรซาฟารีนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ
โอเค
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
แต่ว่างานมีกี่วันเนี่ย
อยู่ตรงนี้เร็ว
โอเคสวยมากเลยตรงนี้โอ้ยกวางใหญ่มากเลยกวางเยอะมากเลย
โอ้กวางกันโอ้โห